สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม มื้อนี้สิมาเฮ็ด <coughs> แนวกินให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้ว <coughs> มันกำลังมาพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดนึ่งปลานะครับผม นี่ปลาจาระเม็ดครับ โหล่ะ ปลาจาระเม็ดทะเลเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ได้ปลามาแล้วคั่วเลยครับ ปลาจาระเม็ดนี่เกล็ดมันสิละเอียดนิดนึง แต่ว่าบ่มีก้างนะพี่น้อง ขูดๆ ก้างออกครับ ผมสิมาเฮ็ดปลาราดพริก ปลานึ่งบักนาวนะครับ เว้าผิด <laughs> มื้อนี้มาพบมาพ้อกับเชฟป่ากล้วยอีกแล้ว พี่น้อง มีดเฮานี่ใส่ครับ มีดปังตอเบอร์ 1 พี่น้อง คั่วเอาท้องมันออกครับพี่น้อง ปลาทะเลมันบ่มีหยังหลายดอก ขี้ก็บ่ค่อยมี ปลาท้องมันออก โอ้ย ควันก็ได้เนาะพี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ เนื้อมันนิ่ม อันนี้เฮาก็มากรีดมันให้ซอสมันเข้าเนื้อเข้าหนังนะพี่น้องนะ นี่ครับ นี่ นิดนึง มาดิ นี่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ ผ่าแล้วนะ ผ่าแล้วครับ มื้อนี้เอาแบบดีๆ พี่น้อง เอาแบบกินได้นะครับ เอาแบบกินได้สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ นี่ หมักปลาครับที่นี่ หมักปลากระเทียมครับ นี่ หั่นหน่อยครับ โอ้ นี่ใส่ลงไปครับพี่น้อง เรียบร้อย หมักปลาครับ น้ำปลาครับ รสครับ ใส่ลงไป ซอสหอย น้ำมันหอยครับ เฮ็ดให้เครื่องปรุงมันติดเนื้อปลา ซอสฝาเขียว เพิ่มรสชาตินิดนึง มันออกนัวๆ น้ำตาลเล็กๆ จักหน่อย ใส่ลงไปครับ ที่นี่ก็คนนะพี่น้อง ใส่เลยครับพี่น้อง ฮ้อนแล้ว หม้อเฮาฮ้อนแล้ว นี่ นี่นะครับ สมัยผมอยู่โรงแรมทริปเปิลลอด ผมก็เฮ็ดจั่งซี้แหละครับพี่น้อง นึ่งปลา โอ้ พี่น้อง ปิดไว้แล้วเฮามาเฮ็ดน้ำราดนะครับผม ครับผม น้ำนึ่งบักนาวนะพี่น้องนะ ทีนี้ โอเค โอ้ มาพี่น้องครับ บัดนี้ปลาเฮาใกล้จะสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮานึ่งไว้ ทีนี้ครับ ผมเชฟกระทะหลุดปุด หรือว่าเชฟป่ากล้วยนะครับผม สิพามาเฮ็ดน้ำราดครับ น้ำราดนะพี่น้อง น้ำราดนึ่งบักนาว กระเทียมครับ ใส่ลงไป ตำนะครับ บักพริกครับ มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่ได้น้อยนะครับ อันนี้ผู้ใดก็รู้ บ่ต้องบอก ตำพอหยาบๆ บักนาว เพิ่มความเปรี้ยวให้น้ำราด ไป จักประมาณ 2 บิ้ง 2 บิ้ง พี่น้องฮู้จักบ่ 2 บิ้ง หรือว่า 3 บิ้ง แล้วแต่ความชอบของผู้ใด มักส้มมักเปรี้ยว ก็ใส่ลงไป ผงนัว ใส่ลงไป น้ำตาลขาดบ่ได้นะครับ ปรุงให้มันออกเปรี้ยวหวาน พี่น้อง นี่ น้ำปลา บีบลงไปนะครับ น้ำกระเทียมดอง เพิ่มความเป็นสามรส มันกะโคเล โคเล โคเล จากนั้นก็ซิมเบิ่งพี่น้อง โอเคแล้ว ใส่ผักลงไป ผักชีนะครับ หน้าตาจะได้ดูสวยงามนะครับ นี่ แบบนี้เลย เวลาเฮาราดตัวปลาจะได้ดูสวยงามครับพี่น้อง เปิดขึ้นเบิ่ง ว้าว โอ้โห นี่นะครับพี่น้อง ปลาสุกแล้วนะครับ ผมสิจัดใส่จานนะครับ นี่ ปลาจาระเม็ดที่เฮานึ่งไว้ก็สุกแล้วครับพี่น้อง ผมเอาใส่จานเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับพี่น้อง นี่ น้ำราดที่เฮาเฮ็ดเป็นปลานึ่งมะนาวเรียบร้อยครับ นี่ ราดลงไปเลยในตัวปลาครับ แบบนี้เลยนะฮะ ว้าว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ปลานึ่งมะนาวนะครับพี่น้อง ไปกินกันเลยทีนี้